อยู่ช่วงที่เขาเอามาุ่งเองคนเก่ามาหุไปแล้วก็เาขึ้นมาแนมาเองครับันี้ตัวนี้ั่ครนีครับนี่นี่มานี่นี่ังรั้